สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตำนานมังกรหยก M นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ลุงก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องตัวแทงค์นะครับเพราะว่ามี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับหลายๆคนนะครับบอกว่าอยากให้พี่ลุงเนี่ยทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องตัวแทงค์ทีนะครับอ่ะวันนี้ก็เลยจัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ไกด์เท่านั้นนะครับไม่ได้แปลว่าต้องเล่นตามพี่ลุงแต่อย่างใดนะนะครับ อ่าแนะนำเพื่อเป็นไกด์สำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหรือไม่รู้ว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะที่จะเป็นตัวแท้งนะครับก็ถือว่าเป็นไกด์แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับแล้วก็ Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันนะครับตัวแท้งนะครับตัวแรกเลยนะครับเป็นทีมที่พี่ลุงใช้อยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะใช้ได้ดีนะ นั่นก็คืออั้งชิกงนั่นเองนะครับ
老叫花一生杀恶人无数，
อ่าอั้งชิกงเนี่ย
从未错杀过一个。
สาเหตุที่เป็นตัวแทงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่ลุงอ่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยสังเกตนะครับว่า อ่าตัวละครของเรานะครับจะมีคลาสหลายๆคลาสนะครับจะมีทั้งคลาสที่เป็น ฝ่ามือกระบี่พลังปราณนะครับแล้วก็ skill นะครับ ทีนี้ตัวละครที่เป็นคลาส
老叫花一生杀恶人无数，
พลังเนี่ย
从未错杀过一个。
จะเป็นตัวละครที่ มีเกราะนะครับแล้วก็ปริมาณเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่าตัวละครชนิดอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวละครชนิดนี้นะครับสามารถนำมาแทงได้นะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยด้วย status อย่างเดียวนะถ้าไม่สนเรื่อง skill นะครับตัวละครพวกนี้เนี่ยสามารถใช้แทงได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับทีนี้ในคลิปนี้นะครับพี่ลุงจะมาแนะนำตัวละครที่เหมาะกับการแทงด้วยนะครับโดยรวม ข้อมูลของ skill เข้าไปด้วยนะครับ อ่าตอนแรกนะครับเริ่มต้นจากอั้งชิกงนะครับ อั้งชิกงนะครับสาเหตุที่เหมาะจะเป็นแท้งเนี่ยหนึ่งเลยคือเป็นตัวสายพลังนะครับซึ่งมีพลังป้องกันกับเลือดเยอะ สองนะครับ skill ของอั้งชิกงนะครับจะเป็นแท้งที่ช่วยลด damage นะครับ ทำให้ทีมเราเนี่ยโดน damage น้อยลงเพราะ skill ของอั้งชิกงนะครับจะลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ โดยจะ นับรวมจำนวนครั้งที่ฝั่งตรงข้ามโจมตีนะครับหนึ่งครั้งจะลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม อ่าต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับ โหอันนี้เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ skill นี้นะเพราะฉะนั้นทำให้ skill นี้นะครับเป็น skill tank นะครับแถม skill ที่สองนะครับเมื่ออั้งชิกงอยู่ในสนามนะครับ จะเพิ่มการลด damage skill นะครับให้กับทีมเรานะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าช่วยให้เราโดน skill เบาลงนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็น skill ที่ดีนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็น skill ที่เมื่อโจมตีนะครับ เมื่ออังชิกงใช้ skill โจมตีนะครับ จะฟื้นฟูปริมาณเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของขีดจำกัดของเลือดตนเองนะครับ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเท่าไหร่ สมมติว่าอังชิกงมีพลัง หนึ่งแสน นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพัน นะครับ ที่เลเวลแรกเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นแปลว่าอังชิกงใช้ skill ทีนึงเนี่ยเลือดเพิ่ม ห้าพัน นะครับ ทุกๆครั้งที่ใช้ skill โอ้ดีไหมนะครับ แท้งที่มี skill นะครับ ช่วย heal ตัวเองหรือว่าเติมเลือดตัวเองเนี่ยเป็นแท้งที่ค่อนข้างดีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือข้อดีของอังชิกงนะ ทีนี้ เวลาเราจะดูตัวละครนะครับ เราก็ดูความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะครับ ตอนที่เป็นตัวลูกไฟขั้นหนึ่งนะ พอเป็นลูกไฟขั้นหนึ่งนะครับ skill ของอังชิกงนะครับ จะ ปกป้องนะครับ เมื่อเริ่มเริ่มอ่าเริ่ม turn ของเรานะครับ ในแต่ละในแต่ละรอบนะครับ จะมอบปกป้องให้จอมยุทธฝ่ายมิตรนะครับ ยกเว้นตนเองนะครับ ที่มี โจมตีสูงสุดนะครับอ่าแล้วปกป้องเนี่ยจะทำหน้าที่แบ่งรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่จอมยุทธได้รับนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็จะลด damage ของเป้าหมายและตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเนื่องหนึ่งรอบ นะครับอ่ะ skill นี้อาจจะแปลงงงๆนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าพี่ลุงแปลจาก skill ตรงนี้นะ ก็คือหมายความว่าอั้งชิกงนะครับ จะมอบ เอฟเฟกต์ที่เรียกว่าปกป้องนะครับ ให้กับจอมยุทธในทีมของเราทุกคนยกเว้นตัวเอง นะครับ แล้วก็อั้งชิกงเนี่ยจะแบ่งรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage นะครับ ที่จอมยุทธที่มี อ่า status ปกป้องอยู่เนี่ยมาไว้ที่ตัวเองนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะ เพิ่มลดการลด damage ของเป้าหมายที่ปกป้องแล้วก็ตัวเองด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งรอบนะครับอ่ะประมาณนี้ นะครับ ส่วนใครที่ลองใช้แล้วเนี่ยแล้วมันไม่เหมือนที่พี่ลุงแปลเนี่ย ก็ รบกวนนะครับ คอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะ เพื่อที่ว่าทุกๆคนนะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะนะครับ เพราะว่าอังชิกงพี่ลุงก็ยังอัพไม่ถึงตรงนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ก็คืออึ้งย้งนะครับ อึ้งย้งเนี่ยที่เหมาะกับการแท้งเนี่ยเพราะว่า
我一直想找一个人，一个真正对我好的人。
หนึ่งเลยเป็นสายพลังนะครับนะสายพลังนี่คือเกราะกับเลือดเยอะกว่าชาวบ้านเนาะนะครับสองนะครับ
我终于找到。
ก็คือตัวเกมเนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยก็จะมีกิจกรรมอึ้งย้งนะครับ แล้วก็เวลาเติมเงินเนี่ยก็จะได้รับเศษอึ้งย้งนะครับ เพราะงั้นเนี่ยอึ้งย้งเนี่ยค่อนข้างจะปั้นเป็นตัวหลายๆดาวได้ค่อนข้างง่าย นะครับอ่านี้เป็นข้อดีแค่ข้อหนึ่งนะนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยที่เหมาะกับการที่จะเป็นแทงนะครับ เพราะว่า อย่างแรกเลยนะครับ ตัวของอึ้งย้งเองเนี่ยมี skill ซี ซี นะครับเพื่อไว้หยุดฝ่ายตรงข้ามนะครับ มี skill ซี ซี สอง skill ด้วยกัน skill แรกคือ ทำให้เป้าหมายมีโอกาสติดฟอสซิลนะครับ ก็คือติดหินนะครับต่อเนื่องหนึ่งรอบแม้โอกาสจะค่อนข้างต่ำกว่าบ๊วยเทียวห่วงนะครับแต่ว่าก็มีโอกาสติดอยู่ในระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี skill ที่สามนะครับที่ช่วยให้ตัวอึ้งย้งเนี่ยเป็นตัวที่ มี skill ซี ซี เพิ่มอีก skill หนึ่งนะครับก็คือการโจมตีทั่วไปมีโอกาสที่ทำให้เป้าหมายติด stun ต่อเนื่องหนึ่งรอบ นะครับแล้วโอกาสในการติด stun เนี่ยค่อนข้างจะเยอะด้วยนะนะครับ ถือว่าเป็นเกือบๆจะหนึ่งในสามของการของการที่มีโอกาสติดเลยนะครับ อ่าตรงนี้นี่เองนะครับ ทำให้ตัวอึ้งย้งเนี่ยเป็นแทงที่ มี ซี ซี อยู่ในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้เป็นมี ซี ซี ที่เยอะมากแต่ก็พอจะมี ซี ซี อยู่ มันช่วยทำให้อึ้งย้งเนี่ยแทงได้เพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามติด skill ซี ซี นะครับ damage ที่จะเข้ามาในทีมเราเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับแน่นอน นะครับทีนี้พออึ้งย้งเนี่ย up ตัวนะครับไปเป็นลูกไฟขั้นหนึ่งได้นะครับ เมื่ออึ้งย้งโจมตีครั้งแรกนะครับ จะทำ damage ใส่ศัตรูแถวหน้าเพิ่มนะครับและที่สำคัญคือจะมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้เป้าหมายติดหินต่อเนื่องหนึ่งรอบ นั่นแปลว่าอึ้งย้งเนี่ยจะมี skill ซี ซี ทั้งหมดสาม skill นะครับเมื่อเป็นตัวลูกไฟขั้นหนึ่ง นะครับอันนี้ทำให้อึ้งย้งเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ เล่นเป็นแทงได้นะครับในระดับหนึ่งเลย อ่าต่อไปนะครับเป็นเทียนจู่ไต้ซือนะครับ
是挥慧剑斩情丝，此毒不要自解。
อ่าเทียนจู่ไต้ซือเนี่ย เป็นตัว skill ก็จริงนะครับแต่สาเหตุที่นำมาแทงได้เนี่ยก็เพราะว่ามี skill ที่ช่วยในการแทงนั่นเอง อย่างแรกนะครับถ้าเทียนจู่ไต้ซือเป็นแทงเนี่ยทำให้เทียนจู่ไต้ซือเนี่ยใช้ skill ได้บ่อยขึ้นถ้าใช้ skill ได้บ่อยขึ้นก็ใส่โล่ได้บ่อยขึ้นอันนี้คือข้อดีนะครับแต่ข้อเสียคือจะเป็นตัวที่รับ damage เยอะมากนะครับ อ่ะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือ skill ที่สองนะครับ เมื่อเทียนจู่ไต้ซือเนี่ยใช้ skill นะครับจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็เกราะนะครับให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดเลย นะครับ ซึ่งเกราะแล้วก็พลังโจมตีที่เพิ่มเนี่ยเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มจนถึงจบต่อเนื่องจบการต่อสู้เลยเพิ่มต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ skill นี้สามารถทับซ้อนได้ด้วยนะครับอ่าแปลว่าทุกๆครั้งที่เทียนจู่ไต้ซือใช้ skill เนี่ย ก็จะ buff พลังโจมตีกับเกราะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับจนต่อเนื่องนะครับจบการต่อสู้นั่นเอง ทีนี้นะครับ skill เด็ดนะครับของเทียนจู่ไต้ซือที่พี่ลุงมองว่าสามารถนำมาใช้แทงได้เนี่ยก็คือ skill ที่สี่นะครับ เมื่อเทียนจู่เนี่ยปลดล็อก skill สี่แล้วนะครับ ตอนที่เทียนจู่ถูกโจมตีนะครับ มีโอกาสที่จะทำให้เป้าหมายติด stun นะครับสองรอบ แล้วก็มีโอกาสที่เทียนจู่เนี่ยจะ heal ตัวเองนะครับ heal ตัวเองด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับอ่าเพราะงั้นเนี่ยเลยทำให้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ คิดว่าพี่พี่ลุงมองว่าน่าจะนำมาแทงได้นะครับสำหรับคนที่ ไม่มีตัวแทงและอยากให้ทีมตัวอื่นทั้งหมดเนี่ยเป็นตัว damage นะครับ เพราะว่าตำแหน่งของเรามันมีห้าตัวใช่ไหมครับ ถ้ามีแท้งตัวหนึ่งมี heal ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือ damage แค่สามตัวนะครับ ในสามตัวนี้อาจจะต้องแบ่งไปใส่เป็นตัว ซี ซี เพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างนี้นะครับ เลยทำให้ตัว damage น้อย สำหรับใครที่แบบอยากจะมีตัว damage เยอะๆนะครับ ก็ใช้เทียนจู่เนี่ยเป็นทั้งแท้งและเป็นทั้งตัว support ไปในตัวด้วยเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถทำได้ นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอ late game นิดนึงนะ ในช่วงแรกๆเทียนจู่อาจจะไม่เหมาะในการนำมาแทงนะครับ ตัวต่อไปก็คือเอี้ยเต็งทีนะครับ เอี้ยเต็งทีเนี่ยเป็นตัวที่ สามารถ heal ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการ heal เนี่ยถึงแม้จะ heal ไม่แรงนะครับ แต่ heal ได้ค่อนข้างบ่อย นะครับ นอกจากจะ heal บ่อยแล้วนะครับ skill ของเอี้ยเต็งทีเนี่ยจะช่วยลด damage นะครับให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งกลุ่ม นะครับ โดยลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อเนื่องหนึ่งรอบ นะครับ แล้วก็ skill ที่สองของเอี้ยเต็งทีนะครับ เมื่อเอเมื่อเอี้ยเต็งทีโจมตีนะครับ ก็จะทำการ heal เลือดนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้กับพันธมิตรทั้งกลุ่มนะครับ skill นี้แหละครับที่ทำให้เอี้ยเต็งทีเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะยืนแทงได้ด้วย แล้วก็ heal ได้ด้วยนะครับ skill ที่สามนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ได้รับ damage ลดลงนะครับ เห็นไหมครับว่าเหมาะกับการแทงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เมื่อเอี้ยเต็งทีเนี่ยปลดล็อก skill สี่ได้นะครับ skill นี้จะกระตุ้นนะครับ เมื่อเริ่มเว้นทุกๆสี่รอบนะนะครับ skill นี้จะเสริมโล่นะครับของขีดจำกัดเลือดตนเองนะครับ ให้กับพันธมิตรทั้งกลุ่มเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือใส่โล่นั่นเองใส่โล่ให้นะครับ ต่อเนื่องสองรอบ นะครับ ก็ทำให้เอี้ยเต็งทีนะครับ เหมาะที่จะเป็นตัวแท้งโดยถ้ายืนคู่กับเสี่ยวเจียวเนี่ยจะช่วยให้ตัวเอี้ยเต็งทีเนี่ยยืนได้ค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ อ่านี่คือข้อดีของเอี้ยเต็งทีนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่นำมาแทงได้นะครับ ก็คือกักเอียงไต้ซือนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่ากักเอียงเนี่ยเป็นตัวแทงที่มีทั้งเกราะแล้วก็เลือดค่อนข้างเยอะ นะครับ skill ของกักเอียงเนี่ย skill หนึ่งเนี่ยจะช่วยใส่โล่ให้กับฝั่งเราได้ด้วยนะครับ โดยถ้าเกิดว่าเล่นกักเอียงเป็นตัวแทงนะครับ ก็จะทำให้ ฝั่งเราเนี่ยใช้ skill โล่ได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ และอาจจะไม่ต้องใช้ตัวเทียนจู่มาช่วยเสริมนะครับ แต่นะครับถ้าใครจะเล่นกักเอียงใต้ซือเป็นตัวแทงเนี่ยก็อาจจะต้องเล่นทีมดาบมังกรหยกนะครับเพราะว่า skill สองของกักเอียงเนี่ยจะ support ตัวละครที่เป็นค่ายดาบมังกรหยกนะครับ ถ้าเป็นตัวละครจากซีรีส์อื่นเนี่ยจะไม่ได้รับ buff จาก skill นี้นะครับผม skill สามของกักเอียงใต้ซือนะครับ จะเป็นการลดเอฟเฟกต์นะครับการฟื้นฟูโทสะของจอมยุทธค่ายมังกรหยกฝ่ายศัตรู นะครับ อ่าทำให้ฝ่ายศัตรูเนี่ยที่เป็นตัวละครดาบมังกรหยกเนี่ยซีรีส์ดาบมังกรหยกเนี่ยฟื้นฟูโทสะ ช้าลงนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่นะครับ ในการโจมตีนะครับ ก็จะมีโอกาสสร้าง damage นะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายมึนงงนะครับ อ่าโดยรวมแล้วนะครับกักเอียงเนี่ยก็เลยสามารถเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแทงได้ดีนะ นะครับ แต่ว่านะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่จะใช้ตัวเทพนิยายเป็นตัวแทงนะครับ ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่ามันจะปั้นได้ค่อนข้างยากกว่าตัว ตำนานหรือว่าตัวมหากาพย์นะครับเพราะว่า ตัวแท้งเนี่ยจะโหดได้ก็ต่อเมื่อมีดาวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มี skill ค่อนข้างจะครบนะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแท้งยอดนิยมที่ขาดการแนะนำไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือเอี้ยก้วยครับผม เพราะว่า skill ของเอี้ยก้วยนะครับเหมาะกับการแทงมากๆครับ และเป็นแทงที่มี ซี ซี อยู่ในตัวด้วยนะครับ ซี ซี คืออะไร ซี ซี คือ skill ที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับถูกหยุดเอาไว้นะครับอย่างเช่น skill แรกนะครับของเอี้ยก้วยเนี่ย จะทำให้เป้าหมายนะครับถูกแช่แข็งหนึ่งเป้าหมายนะครับโดยจะสุ่มจากแถวหลังของฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับ skill ที่สองนะครับทำให้ตัวเองได้รับ damage การโจมตีทั่วไปลดลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ skill นี้จะอยู่จนถึงจบการต่อสู้เลยนะครับ skill ที่สามนะครับเมื่อเอี้ยก้วยทำการบล็อกได้นะครับ จะฮิวเลือดนะครับเท่ากับ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการโจมตีให้ตนเองด้วยนะครับซึ่ง เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ skill ขั้นแรกเท่านั้นนะครับ เมื่อเรา up ไปเรื่อยๆนะครับ skill เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเพิ่มขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามโจมตีมาเราฮิวเข้ามาเท่ากับการโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับ และ skill ที่สี่นะครับ เป็น skill ที่ support นะครับ skill ที่สามนะครับโดยจะทำงานก็ต่อเมื่อเอี้ยก้วยนะครับใช้ skill โจมตีนะครับจะเพิ่มบล็อกให้กับตนเองเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับสองรอบ นะครับพอเพิ่มบล็อกแล้วเนี่ยก็ทำให้อัตราการบล็อกมากขึ้นถ้าบล็อกติดก็ฮิวตัวเองนะครับ ในขณะที่ skill สองเนี่ยก็ลด damage การโจมตีปกติลงนะครับโอ้โหเป็นตัวละครที่ยืนแทงได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ถ้า up เป็นลูกไฟขั้นหนึ่งได้นะครับ เมื่อมีเซียวเหล่งนึ่งนะครับอ่าเอี้ยก้วยเนี่ย เมื่อมีเซียวเหล่งนึ่งนะครับและเอี้ยก้วยอัพเป็นลูกไฟขั้นหนึ่งแล้วนะครับจะมีความสามารถนะครับทำให้ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเสียสละเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อชุบชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งได้ ระหว่างเอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่งนะ นะครับ ฝ่ายที่ฟื้นขึ้นมานะครับจะมีเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะทำแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่า จะเหลือเลือด เลือดต่ำกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่สามารถชุบชีวิตได้อ่ะพูดง่ายๆก็คือ ชุบชีวิตได้หลายครั้งถ้าเลือดยังมีอยู่นั่นเองอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของเอี้ยก้วยเลยนะครับ เอาละครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้นะครับแท้งไปก่อนได้ในระดับหนึ่งนะครับนั่นก็คือเตียบอกกี้ครับ โดยเตียบอกกี้นะครับเป็นตัวละครที่ใช้ skill นะครับแล้วจะทำให้โทสะของเป้าหมายมีโอกาสที่จะเหลือศูนย์ นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ย ค่อนข้างดีตรงที่ว่า ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่สามารถใช้ skill ท่าไม้ตายได้นั่นเองครับผม แล้วก็ skill สี่นะครับ เมื่อโจมตีทั่วไปนะครับถ้าเป้าหมายอยู่ในสถานะบาดเจ็บภายนอก จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะฮิวเลือดขึ้นมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของขีดจำกัดเลือดให้กับตัวเอง นะครับ ซึ่ง สถานะบาดเจ็บภายนอกเนี่ยเอียกตัวเตียบอกกี้เนี่ยจะสามารถทำสถานะบาดเจ็บภายนอกได้จาก skill สองนะครับ อ่า skill สองเนี่ย เริ่มจากการเว้นทุกๆสองรอบนะครับจะทำให้จอมยุทธฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาส สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้รับสถานะบาดเจ็บภายนอกนะครับ อ่าด้วย skill นี้นะครับทำให้เตียบอกกี้เนี่ยมีโอกาสที่จะฮิวให้กับตัวเองนะครับสาเหตุด้วยสาเหตุนี้เตียบอกกี้ก็เลยจะเป็นแทงได้ในระดับหนึ่งใน end game นะครับ ใน end game หมายถึงว่าในท้ายๆเกมนะครับก็คือต้องปลดล็อก skill สี่ก่อน นะครับ และถ้าเกิดว่าอัพเป็นลูกไฟหนึ่งนะครับเตียบอกกี้เนี่ยจะไม่สามารถถูกจอมยุทธผู้ชายฆ่าได้นะครับ ลดเลือดสูงสุดได้ถึงหนึ่งนะครับ อ่า skill นี้ค่อนข้างเป็น skill โกงของเตียบอกกี้นะครับแต่ว่าค่อนข้างแก้ทางได้ง่ายนะที่บอกว่าโกงนะครับก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีจอมยุทธผู้หญิงอยู่เลยนะครับเตียบอกกี้จะเท่ากับเป็นอมตะนะครับฆ่ายังไงก็ไม่ตายเพราะว่าเลือดจะลดลงเหลือแค่หนึ่งเท่านั้น นะครับ แต่ว่าที่พี่ลุงบอกว่าแก้ทางค่อนข้างง่ายเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยสายฟรีเนี่ยจะมีตัวละครฟรีซึ่งเป็นเสี่ยวเจียวอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยเจอเสี่ยวเจียวสกิดนะครับก็น่าจะทำการฆ่าเตียบอกกี้ได้ นะครับ อ่ะเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ ทีนี้มาถึงตัวในระดับตำนานบ้างนะครับ ตัวในระดับตำนานนะครับ จิวจี้เยียกนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเอามาเป็นตัวแท้งได้ ในระดับหนึ่ง พี่ลุงต้องบอกก่อนว่าในระดับหนึ่งนะนะครับ หมายความว่าเป็นแท้งจำเป็นได้ครับ ก็คือใครที่ไม่มีแท้งแต่สุ่มจิวจี้เยียกออกมาได้ในตอนแรก สามารถนำจิวจี้เยียกมายืนแท้งไปก่อนได้จนกว่าจะได้แท้งที่ดีกว่านะครับ สาเหตุที่จิวจี้เยียกแท้งได้เนี่ยเพราะว่า skill แรกของจิวจี้เยียกนะครับ เมื่อใช้แล้วเนี่ยจะสามารถ heal นะครับได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่เราทำได้ นะครับ แล้วถ้า skill นั้นเนี่ยฆ่าศัตรูได้นะครับ จิวจี้เยียกจะฟื้นเลือดตัวเองจนถึงเต็มทันทีนะครับอ่าเพราะฉะนั้น skill นี้นะครับ ทำให้จิวจี้เยียกเนี่ยเลือดเต็มเลือดเต็มอยู่ได้เรื่อยๆ ก็เลยยืนแทงได้ในระดับหนึ่ง และ skill อื่นๆนะครับ ก็จะทำการเพิ่ม damage ให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจิวจี้เยียกจะตีไม่แรงนะครับ ถ้าจิวจี้เยียกนะครับ อัพไปจนถึงลูกไฟหนึ่งนะครับ หรือว่าแดนชานขั้นหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะกระตุ้น damage สองเท่าใส่ศัตรูนะครับ ทำ damage แรงขึ้นไปอีกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เอาละครับ มาถึงตัวแท้งอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นตัวแท้งยอดนิยมนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้มีเงินทุนเยอะแยะมากนะครับ ก็คือเอี้ยคังครับ เอี้ยคังนะครับที่สามารถแทงได้เนี่ยหนึ่งเลยเพราะเป็นตัวละครสายพลังนะครับ สองนะครับเป็นตัวละครที่สามารถฮิวให้กับตัวเองได้นะครับ โดยกระตุ้นเมื่อทำการโจมตีนะครับ ก็จะฮิวนะครับเท่ากับเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับให้กับตัวเอง นะครับ และ skill อื่นๆเนี่ยก็จะเอื้อให้กับ skill นี้ด้วยตรงที่ว่า เนื่องจากว่าการ heal เนี่ยเป็นสัดส่วนนะครับ ความแรงของพลังโจมตีใช่ไหมครับ skill สามเนี่ยเมื่อเลือดตัวเองลดนะครับ พลังโจมตีก็จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้พอพลังโจมตีเพิ่ม เวลา heal นะครับ ก็จะ heal แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ skill สี่นะครับ เพิ่มค่าจนโจมตีตัวเองอีกเช่นกันนะครับ โดยเพิ่มเป็นตัวเลขนะครับ อ่าซึ่ง ทั้ง skill สาม skill สี่เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยทำให้ นอกจากเอี้ยคังจะตีแรงแล้วเนี่ยยังจะ heal แรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเอี้ยคังเนี่ยสามารถอัพขึ้นเป็นลูกไฟหนึ่งได้นะครับ เมื่อถูกโจมตีนะครับ จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะสร้าง damage พลังภายในใส่ศัตรูทั้งกลุ่มเลยนะครับ อ่าอันนี้เนี่ยก็เลยทำให้เอี้ยคังเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะนิยมเอามาใช้แทงได้ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ลุงก็ได้แนะนำตัวแท้งนะครับที่สามารถแท้งได้ในในระดับดีเยี่ยมเลยนะครับในแต่ละตัวนะครับที่สามารถแทงได้ นะครับแนะนำไปหมดแล้วแต่ไม่ใช่ว่าตัวอื่นแทงไม่ได้นะครับตัวอื่นก็สามารถใช้แทงได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีนะครับเท่ากับตัวที่พี่ลุงแนะนำไป นะครับ list ของตัวละครที่แนะนำไปทั้งหมดในวันนี้นะครับเป็นตัวแท้งในระดับ tier ต้นๆเลยนะครับทั้ง S และ A นะครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่กำลังเริ่มเล่นเกมนี้นะก็หวังว่าทุกคนจะหาตัวแท้งในดวงใจให้กับตัวเองได้นะครับ อย่าลืมนะครับสุดท้ายแล้วนะครับการปั้นแท้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะปั้นตัวไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นแท้งหรือ damage หรืออะไรก็ตามนะครับ ตัวละครที่มีดาวเยอะนะครับค่อนข้างจะดีกว่าตัวละครที่มีดาวน้อยอยู่แล้วแม้ว่าตัวละครที่มีดาวน้อยจะเป็นเทพนิยายก็ตามยังไงตัวละครดาวเยอะก็ต้องดีกว่านะครับเพราะ status เยอะกว่าครับผม ก็อย่าลืมข้อนี้กันด้วยนะครับ ถ้าจะปั้นแท้งเนี่ยก็ต้องคิดด้วยนะครับว่าเราจะสามารถปั้นตัวแท้งเนี่ยให้ดาวเยอะขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วหรือไม่ นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย